สวัสดีครับพบกับช่องเจียงไฮ้สายหากันแฮมแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเนี่ยแกงป่านะครับ แกงปลานิลนะครับ ก่อนอื่นก็มาตำเครื่องแกงกันเลยนะครับ ใส่หอมขาวลงไปนะครับ หอมขาวแล้วก็หอมแดงนะครับ แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปนะครับ ใส่จะไคร้ลงไปนะครับ ตามด้วยขมิ้นนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดเลยครับ ใส่กะปิลงไปนิดหน่อยครับ ใส่ผงนัวลงไปแหมน้อยครับ ใส่ปลาห่าลงไปครับ นำกระทะมาตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยครับ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงที่ตำไว้ลงไปเลยครับ เคล็ดลับความอร่อยครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปตัวครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเลยครับ มาปรุงรสกันเลยครับ ใส่รสดีลงไปครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปครับ เสร็จแล้วปิดไฟใส่ต้นหอมผักชีใบกอมก่อลงไปครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ